อย่ากินคอลลาเจนถ้าคุณยังไม่รู้ ห้า ข้อนี้ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเพจ Boss ตาเหยี่ยวครับ อย่ากินคอลลาเจนถ้าคุณยังไม่รู้ ห้า ข้อนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าคอลลาเจนคืออะไร คอลลาเจนคือกรดอะมิโนที่ได้มาจากโปรตีนครับ ในพวกอาหารก็มีคอลลาเจนอยู่แล้วนะ แต่มันต้องทำกระบวนการย่อยจนเป็นกรดอะมิโนและดูดซึมเข้าสู่ร่างกายครับ คอลลาเจนอาจจะมีปริมาณที่น้อยลงนะ แต่ในปัจจุบันคอลลาเจนที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นคอลลาเจนที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีที่สุด สามารถช่วยเรื่องผิวพรรณและก็ข้อต่อต่างๆในร่างกายได้ เป็นคอลลาเจนที่มาจากปลาทะเลน้ำลึกครับ โดยเฉพาะปลาทะเลน้ำลึกของญี่ปุ่นเนี่ยจะมีคอลลาเจนที่สูงมากครับ วันนี้มี ห้า เทคนิค ถ้าเกิดคุณไม่รู้ ห้า เทคนิคนี้คุณอย่าทานคอลลาเจนเด็ดขาด ข้อแรกคืออะไร ข้อแรกคือ เวลากิน เวลากินคืออะไร เวลากินคือ คุณต้องกินในเวลาท้องว่างครับ ถ้าเกิดคุณกินในเวลาที่มีอาหารในกระเพาะ หรือว่าเวลาที่มันท้องไม่ว่างเนี่ย ต้องบอกเลยว่าคอลลาเจนเนี่ยดูดซึมได้ไหม ดูดซึมได้ครับ แต่ดูดซึมได้น้อยนะ ในช่วงเวลาท้องว่างคอลลาเจนจะดูดซึมได้ดีที่สุดครับ และก็อีกหนึ่งข้อคือสำคัญคือมีคนถามนะ มีลูกเพจถามมาว่าน้องๆ หรือพี่ๆในเพจถามมาว่าคอลลาเจนกินร้อนได้ไหม พี่ต้องบอกตามตรงนะ คอลลาเจนกินร้อนได้ไหม กินร้อนได้ครับ เพราะว่าจากงานวิจัยเนี่ยบอกมาแล้วว่าคอลลาเจนเนี่ยจะถูกทำลายนะ คุณสมบัติของเขาอยู่ที่ในองศาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย องศา เขาจะเริ่มสูญเสียคุณภาพ แล้วก็เริ่มสูญเสียประโยชน์ของตัวเองบ่งบอกอะไรครับบ่งบอกว่าน้ำเดือดข้าวต้มหรือพวกน้ำเดือดๆเนี่ยอยู่ที่อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อย องศาไง พอมันไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย องศา คอลลาเจนจะสามารถทำงานได้เป็นปกติครับ ข้อที่สองคืออะไร ข้อที่สองคือ คุณต้องเลือกตัวเสริมคอลลาเจนได้ ต้องเลือกให้ถูกด้วย ถ้าเกิดคุณอยากกินคอลลาเจนเกี่ยวกับผิวพรรณคุณควรเลือกตัวเสริมคือวิตามิน อี และวิตามิน ซี เพราะวิตามิน อี และวิตามิน ซี เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่ดีสามารถดูดซึมคอลลาเจนเข้าสู่ผิวพรรณได้ดีครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้เรื่องเกี่ยวกับข้อต่อในร่างกาย กระดูกไขข้อต่างๆ คุณควรกินวิตามินดีและแคลเซียมเข้าไปด้วยครับ เพราะว่าคอลลาเจนจะดูดซึมและก็ไปช่วยเขาเรียกว่าดูดซึมเกี่ยวกับวิตามินดีและแคลเซียมไปช่วยกระดูกได้ดีขึ้นครับ ข้อที่สามคืออะไร ข้อที่สามคือการเลือกคอลลาเจนครับ คุณต้องเลือกคอลลาเจนที่เป็นเปปไทด์ครับ เปปไทด์คืออะไร เปปไทด์คือกรดอะมิโนสายสั้นที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ คือ เหมือนเราใส่เสื้อนาโน เสื้อนาโนคืออะไร เสื้อนาโนที่สามเสื้อนาโนคือเสื้อที่สามารถระบายเหงื่อ ระบายความร้อนได้ดี เหมือนเปปไทด์เลยครับ เปปไทด์คือตัวที่ดูดซึมนะครับ พวกโปรตีนหรือดูดซึมพวกคอลลาเจนเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นครับ ข้อที่สี่คืออะไร ข้อที่สี่คือการหลีกเลี่ยงครับ การหลีกเลี่ยงมีผลสำคัญมาก ถ้าเกิดคุณกินแต่ของที่ดีแต่คุณไม่รู้จักหลีกเลี่ยง สิ่งที่ทำลายคอลลาเจนเนี่ย คอลลาเจนจะไม่สามารถอยู่ในร่างกายได้นานนะก็คือหลีกเลี่ยงคือหลีกเลี่ยงแสง ยู วี นะครับ หลีกเลี่ยงการพักผ่อนน้อย หลีกเลี่ยงความเครียดครับ เพราะว่า สองถึงสาม ปัจจัยพวกเนี้จะทำให้คอลลาเจนเนี่ยถูกทำลายได้ดีขึ้น และข้อสุดท้ายฟังดีนะครับ ข้อสุดท้ายบางคนรู้มาหมดทุกข้อเลย แต่ข้อสุดท้ายคุณไม่รู้คือ กินปริมาณเท่าไหร่ถึงจะได้ผลครับ ต้องบอกเลยว่าคอลลาเจนนะ ส่วนมากในร่างกายคนเราต้องรับประมาณวันละ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน มิลลิกรัมเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณกินเกิน หมื่น มันบ่งบอกและบ่งบอกว่าไตคุณทำงานหนักครับ ใน หนึ่ง ช้อนของคอลลาเจนจะมีประมาณ สามพัน มิลลิกรัมครับ คุณควรกินวันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนเท่านั้นนะครับ ในช่วงเวลาท้องว่างจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีนะ คุณไม่ควรกินเกินวันละ หมื่น เพราะว่าไตคุณจะทำงานหนักครับ ถ้าเกิดคุณชอบข้อมูลดีๆชอบความรู้ดีฝากคุณติดตามเพจ Boss ตาเหยี่ยวครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ